ราศีมิถุน การงานดีมีรายได้เพิ่ม การเงินดีมีโชคลาภ ความรักดีสุขสมหวัง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับ คลิปนี้พยากรณ์ดวงรายปักษ์นะครับ ครึ่งเดือนหลังครับวันที่ 18-30 กันยายน 2566 ของชาวลัคนาราศีมิถุนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมิถุนครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า มิถุนดวงดีทุกเรื่อง หรือว่าท่านต้องการพรอันใดอันประเสริฐก็ขอให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่พิมพ์เข้ามาครับ สำหรับวันนี้พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินแล้วก็ดวงความรักนะครับดวงรายปักษ์นะครับดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาววาสนาช่วงนี้ก็กลับมาฟื้นต้องบอกว่าเต็มกำลังแล้วครับแล้วก็เดินเร็วด้วยนะเรียกว่าเสิร์ชเนี่ยดาวให้คุณอย่างสูงนะครับวาสนาโดยรวมแล้วก็ครองตำแหน่งที่เข้มแข็งเรียกว่าดวงอุจจวิราชราชาโชคมหาจักรนะครับถือว่าวาสนาของชาวลัคนาราศีมิถุนฟื้นเต็มกำลังแล้วนะครับวาสนาครอบคลุมทุกเรื่องครับการงานการเงินความรักด้วยรวมถึงโชคลาภด้วยนะครับวาสนาสถิตยุทธศาสตร์ชาติช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนจะ มีเครดิตที่ดีครับมีคำพูดคำจาที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในบ้านพูดกันมากขึ้นใส่ใจกันมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ดาว พระพุธเป็นดาวจุลพันธุก็ชัดเจนครับว่า อาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยนะครับในชีวิตเรื่องของบางท่านก็มีเกณฑ์ได้ ย้ายบ้านหรือว่าได้บ้านหลังใหม่ด้วยนะครับถ้าวาสนาดีเด่นก่อนหน้านี้ เก็บหอมรอมริบให้ดีก็มีโอกาสเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของที่ดิน หรือว่ารถยนต์ด้วยหรือว่าแล้วได้เป็นของที่ดีแล้วก็ส่งผลกับท่านด้วยนะครับหรือว่าท่านใดที่ ปรารถนาอยากจะขายนะครับมีเกณฑ์จะขายได้แล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะครับถูกใจคุณอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มองถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีในบ้านก็ชัดเจนครับมักได้รับความ ช่วยเหลือที่ดีในครอบครัวทางบ้านเครือญาตินะครับหรือว่าประกอบอาชีพกิจงานกันใดร่วมกันกับครอบครัวหรือว่าเครือญาติส่งเสริมกันดีครับธุรกิจไปได้ดีครับ ดาวพระอังคารครับเป็นดาวจุลอริช่วงนี้ก็ เป็นตำแหน่งเข้มแข็งครับเรียกว่าดวงหมาจักรเรียกว่าเป็นความหมายทางที่ดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยจะมีโชคดีโชคดวงทางการแข่งขันสูงนะครับทำกิจงานการใดก็แล้วแต่มีโอกาสชนะแล้วก็สำเร็จสูงนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีในบ้านก่อนหน้านี้นะแต่บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจกันบ้างในครอบครัวเครือญาตินะมีโอกาสที่จะคุยกันมากขึ้น แล้วก็เข้าใจปรับความคิดความเห็นให้ดีกันนะครับ แล้วก็ดาวพระเกตุก็ยังกุมลัคนาต้องบอกว่าอาจจะมีพลังมากขึ้น หรือว่าบางครั้งอาจจะมีความคิดอะไรมากนะแล้วก็เป็นดวงเป็นดาวที่ส่งเสริมเรื่องของ ความสำเร็จแล้วก็โชคลาภให้กับคุณก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับท่านใดมี สุขภาพร่างกายนะครับ อยากจะรักษาก็มีโอกาสรักษาแล้วหายได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ดาวพระพุธครับเจริญวาสนาจะย้ายราศีอีกครั้งนะครับ วันที่ 28 กันยายนนะครับ มาครองตำแหน่งเกษตรแล้วก็อุทวดีอย่างต่อเนื่องครับวาสนาของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ยังเกี่ยวข้องแล้วก็สัมพันธ์ที่ดีนะครับ กับเรื่องของเจ้าเรือนพันธุเนี่ยก็ชัดเจนว่าชาวลัคนาราศีมิถุน มีโอกาสสูงเลยนะครับนับจากนี้ไปอีกประมาณ1เดือนนะหยิบจับอะไรก็แล้วแต่มีความสำเร็จสูงนะครับ เรื่องของหลักทรัพย์การสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ประกอบกิจงานการใดขยันให้เต็มที่ครับบางท่านมีเกณฑ์สูงครับจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับพันธุในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยนะหรือว่า ท่านใดที่อยากจะเป็นเจ้าของบ้านรถยนต์ที่ดินก็มีโอกาสสูงแล้วนะครับนับจากนี้ไปนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการงาน ช่วงนี้เป็นราชาโชคก็จริงนะครับแต่ถอยหลังครับการงาน คือตำแหน่งงานหรือว่าผลตอบแทนจากการทำงานก็ยังคงดีนะครับเพียงแต่อาจจะต้องเหนื่อยขึ้นนะครับอึดอัดมากขึ้นหรือว่าโหลดงานมากขึ้นก็จริงนะครับแต่ไม่ต้องกังวลครับ รายได้พิเศษมีเกณฑ์สูงครับเพราะอยู่ที่เรือนลาภะนะครับเรื่องของ การทำงานบริษัทองค์กรอาจจะไม่ได้เป็นตัวเงินครับอาจจะได้เป็นเรื่องของ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับหรือว่าการขึ้นเงินเดือนพิเศษก็มีท่านใดทำมาค้าขายก็หมายถึง ค้าขายก็ยังคงดีนะครับรายได้เข้ามาเป็นลาภผลคำสั่งซื้อใหญ่เข้ามาครับแต่อาจจะต้องใช้เวลาเลยต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น ท่านใดทำมาค้าขายก็แนะนำให้ขายเป็นเงินสดนะครับถ้าขายเป็นเงินเชื่อมันจะทำให้เราอึดอัดใจนะครับแล้วก็มันจะได้ล่าช้าถามว่าได้ ชัวร์ไหมก็ค่อนข้างจะชัวร์ครับเพราะว่าเป็นดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวที่ให้คุณสูงมากครับแต่มันได้ช้าก็ทำให้เรา จะกังวลอยู่บ้างนะครับพยายามขายเป็นเงินสดนะครับ แล้วก็ ลาภผลโดยรวมจากการทำงานก็ถือว่ามีอยู่แล้วนะครับดาวพระอังคารเป็นมหาจักรถือว่ามีนะครับ แล้วก็เป็นดาวจุลอริด้วยฉะนั้นก็ต้องมองว่าถ้าได้ลาภผลมาบางครั้งก็ต้องมีการแข่งแย่งชิงดีกันบ้างครับเรื่องของงานบริษัทองค์กรพยายามแบ่งสรรปันส่วนให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องบ้างนะครับถ้าได้มาเป็นตัวเงินนะครับ ดาวพระศุกร์ครับดาวจุลปุตตะแล้วก็จุลวินาศช่วงวันที่ 18 ถึง 28 ช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับมีโอกาสสูงนะครับเรื่องของ ต้องบอกโชคลาภทางการเงินก็ได้นะครับเพราะเป็นเรื่องของ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ใช่แต่ถ้ามองเรื่องของการทำงานก็มัก ได้รายได้พิเศษที่เพิ่มขึ้นถ้าใครทำมาค้าขายก็มักมีโอกาสได้รับคำสั่งซื้อใหญ่ๆจากลูกค้ารายใหม่นะลูกค้า รายใหม่ที่อาจจะบอกต่อให้กับคุณด้วยนะครับพยายามลองหาวิธีการนะครับเสนอขายหรือว่าจัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้ารายใหม่ดูนะครับ แล้วก็พระศุกร์เป็นดาวจุลวินาศนะครับแต่เป็นความหมายทางที่ดีครับช่วงนี้ก็หมายถึงว่าการเงินเก่าๆที่เคยมีปัญหาก่อนหน้านี้คุณมีเกณฑ์จะได้คืนนะครับท่านใดที่มีสถานะเป็นเจ้าหนี้ก็มีโอกาสได้รับคืนนะครับลองใช้ช่วงเวลานี้ครับ ช่วงที่18ถึง28นะติดตามลองถามดูครับมีโอกาสได้รับคืนนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับ คุณมีดาวพระจันทร์ครับเจ้าเรือนการเงินครับก็ย้ายราศีอยู่หลายครั้งนะครับในเดือนนี้ในครึ่งเดือนนี้นะครับเรามาดูช่วงเวลาสำคัญที่เป็นช่วงเวลาที่ต้องระวังบ้างนะครับหรือว่าช่วงเวลาที่ดีนะครับ ช่วงที่18ถึง19ถือว่าการเงินการหารายได้ช่วงนี้ก็ถือว่ายังคงดีนะครับ ยังคงเกี่ยวข้องกับลูกค้ารายใหม่ลองจัดโปรโมชั่นดูนะครับ20ถึง21ครับช่วงนี้ก็ เป็นความหมายทางที่ดีครับบางครั้ง ท่านใดที่เรื่องของการเงินที่ติดตามคำถามไม่ได้ก็ติดตามในช่วง 20 ถึง 21 ครับมีโอกาสได้รับคืนอย่างสูงนะครับหรือว่ามองเรื่องของการทำงานช่วงนี้ก็มีโอกาสสูงครับถ้าทำงานพิเศษแล้วได้เงินพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ 22 ถึง 23 ครับช่วงนี้ก็ยังคงดีนะครับ การเงินภาพรวมถือว่าดีแล้วก็อิงกับการงานเป็นอย่างยิ่งนะครับช่วงเวลาที่ควรเปิดกิจการร้านค้านะครับปิดไม่ได้เลยช่วงที่ 27 ถึง 28 กันยายนครับช่วงนี้ถือว่า ดวงการเงินหรือว่าการทำมาหารายได้ของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยโดดเด่นเป็นที่สุดนะครับ แล้วก็ลาภผลโชคลาภทางการเงินนะครับ ถือว่ามีนะครับมีอย่างสูงครับดาวพระอังคารเป็นมหาจักรเช่นนี้เรื่องของการลงทุนทางด้านการเงินก็ถือว่ามี โอกาสสูงนะครับท่านใดที่เป็นนักลงทุนนะครับแล้วก็กระแสเงินสดสภาพคล่องนะครับรายรับรายจ่าย ช่วงวันที่ 18 ถึง 28 ถือว่าคุณทำได้ดีอยู่แล้วนะครับรายจ่ายภาพรวม ยังเป็นรายจ่ายปกตินะครับ แล้วก็วันที่ 28 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนเลยครับรายจ่ายช่วงนี้มีเกณฑ์สูงจะเพิ่มนะครับเรื่องของรายจ่ายการสังคมการเดินทางบ้างหรือว่าภาษีสังคมครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังแล้วก็พยายามแบ่งสรรปันส่วนให้ดีครับแต่ภาพรวมรายได้ดีอยู่แล้วนะครับวางแผนให้ดีมีเงินเหลือเก็บเป็นทรัพย์สินได้นะครับ ดวงความรักครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับ มีดาวพระฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับคู่ครองคนรัก ใน ตลอดช่วงนี้ก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วเป็นคนรักที่ใส่ใจกันนะครับแล้วก็ ส่งเสริมเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วก็ดวงโชคลาภให้กับคุณด้วยนะครับส่วนท่านที่ยังโสดนะครับถือว่าช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะครับมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณได้นะครับเพราะว่าดาวรักใหม่ก็เปิดแล้วนะครับมีเกณฑ์เข้ามาแล้วก็ส่งเสริมกันดีนะครับเรื่องของ การเงิน ความคิดความเห็นทางด้านการเงินไปด้วยกันได้นะครับแล้วนับจากวันที่ 28 เป็นต้นไปก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับเข้ามาแล้วก็บางครั้งมีญาติพี่น้องหรือว่ามีเพื่อน ร่วมงานแนะนำให้รู้จักกันถือว่าไปด้วยกันได้นะครับความคิดความเห็นก็คล้ายๆกันกับคุณนะครับ
กระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญ วัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพ ติดลายม้าต่างไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่าน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และ กระผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านในครั้งนี้ครับ
สรุปดวงรายปักษ์นะครับในช่วงปลายเดือนนะครับต้องบอกว่าการงานถือว่า ดีนะครับมีรายได้เสริมด้วยนะครับการเงินก็ดีนะครับมีโชคลาภทางด้านการเงินการลงทุนด้วยนะครับความรักโดยรวมถือว่าดีสุขสมหวังครับ ท้ายนี้ครับกับผมขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีมิถุนครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า มิถุนดวงดีทุกเรื่อง และขอให้ท่านดวงดีทุกเรื่องครับการงานก็ดีมีความก้าวหน้าการเงินก็ดีมีทรัพย์สิน ความรักก็ดีโชคลาภเป็นของคุณครับขอบคุณและสวัสดีครับ